เครื่องมันร้อน วันนี้เราโครงการไทยสามัคคีจังหวัดพัทลุง ได้นำคณะมาปฏิญาณตน ต่อหน้าอนุสาวรีย์เสด็จพ่อรอห้า ณ ศาลากลางจังหวัดพัทลุง คำปฏิญาณตนต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในพื้นที่ตรงนี้ กับ ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ในนามจิตอาสา
ในนามจิตอาสา
โครงการไทยสามัคคีจังหวัดพัทลุง
โครงการไทยสามัคคีจังหวัดพัทลุง
ขอปฏิญาณตน
ขอปฏิญาณตน
ต่อหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์
ต่อหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์
รัชกาลที่ห้า
รัชกาลที่ห้า
ว่า
ว่า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอปฏิบัติตนเป็นคนดีของสังคม
ขอปฏิบัติตนเป็นคนดีของสังคม
ไม่กระทำผิดต่อกฎหมายบ้านเมือง
ไม่กระทำผิดต่อกฎหมายบ้านเมือง
จะปฏิบัติหน้าที่
จะปฏิบัติหน้าที่
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
ไม่โกงกินงบประมาณของโครงการไทยสามัคคี
ไม่โกงกินงบประมาณของโครงการไทยสามัคคี
ไม่โกงกินงบประมาณของแผ่นดิน
ไม่โกงกินงบประมาณของแผ่นดิน
ทั้งทางตรงและทางอ้อม
ทั้งทางตรงและทางอ้อม
ไม่ว่ากรณีใดๆ
ไม่ว่ากรณีใด
ๆหากข้าพเจ้าไม่ซื่อสัตย์
หากข้าพเจ้าไม่ซื่อสัตย์
สุจริต
สุจริต
มีการทุจริตคดโกง
มีการทุจริตคดโกง
มีการกระทำผิดต่อกฎหมายบ้านเมือง
มีการกระทำผิดต่อกฎหมายบ้านเมือง
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
และองค์พ่อรัชกาลที่ห้า
และองค์พ่อรัชกาลที่ห้า
ลงโทษต่อข้าพเจ้า
ลงโทษต่อข้าพเจ้า
ให้พบกับความวิบัติหายนะ
ให้พบกับความวิบัติหายนะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ยินดีน้อมรับโทษทัน
ยินดีน้อมรับโทษทัน
ทุกทุกประการ
ทุกทุกประการ
แต่หากข้าพเจ้า
แต่หากข้าพเจ้า
มีความซื่อสัตย์สุจริต
มีความซื่อสัตย์สุจริต
ในการปฏิบัติหน้าที่
ในการปฏิบัติหน้าที่
อันนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรือง
อันนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรือง
แก่แผ่นดินบ้านเกิด
แก่แผ่นดินบ้านเกิด
จังหวัดพัทลุง
จังหวัดพัทลุง
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
และครอบครัวทุกคน
และครอบครัวทุกคน
จงมีแต่ความสุข
จงมีแต่ความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
ความมั่นคง
ความมั่นคง
ยั่งยืน
ยั่งยืน
ตลอดไปเทิน
ตลอดไปเทิน
พี่น้องไทยสามัคคีทุกๆอาชีพ
พี่น้องไทยสามัคคีทุกๆอาชีพ
ร่วมใจเป็นหนึ่ง
ร่วมใจเป็นหนึ่ง
ปกป้องรักษา
ปกป้องรักษา
ฟื้นฟูชาติ
ฟื้นฟูชาติ
ศาสนา
ศาสนา
พระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์
ใช่
โย
ใช่โยใช่โย